บวชมาด้วยความเชื่อความเลื่อมใส บวชมาเพื่อสอนใจตัวเองสอนจิตตัวเองสอนกิริยาท่าทางตัวเองให้อยู่ในหลักคำสอนนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่คือการสอนตัวเอง เวลาหลวงปู่พูดขึ้นก็บอกว่าหลวงปู่ด่าหมูด่าพวกอ้าว เอาก็สัมมาวาจาชอบแล้วเป็นวาจาที่ชอบแล้ว ตามธรรมตามวินัยไม่ใช่ชอบตามความคิดของตัวเอง จับจ่ายใช้สอยเงินทองไปเลยมันจะบาปหนักขนาดนั้นเชียวหรือ กินข้าวไปเลยมันจะบาปหนักขนาดนั้นเชียวหรือกินเวลาไหนก็ได้ เวลากลางคืนก็ได้ เวลาบ่ายก็ได้เวลาเย็นก็ได้มันจะเป็นอะไร นี่วาจาชอบเหรอ นี่ปฏิบัติชอบเหรอ นั่น เขาหลักคำสอนเป็นเครื่องวัดนะลูกนะ แล้วปฏิบัติยังไงล่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนของ ผู้เป็นศาสดาสมณะโคดมพุทธเจ้าที่สอนพวกเรา อย่างนั้นก็เราบวชมาแล้วก็ ชอบตามกิเลสเตถีที่ ชอบตามความคิดตัวเองที่สันดานมันเลวๆจำๆมันก็เลวๆจำๆต่อไปต่อไปเพิ่มพูนพอกพูนที่ นั่นก็สันดานมันเลวมันจำนะ สันดานมันไม่ดี ตั้งแต่เป็นฆราวาสมันก็ยิ่งเพิ่มพูนพอกพูนด้วยสันดานไม่ดีต่อไปต่อไปที่ คนไม่รู้คนไม่ทราบ ก็เห็นเป็นไปตามนั้นว่าท่านถูกต้อง อย่าไปว่าท่านนะ ท่านถึงทำชั้นสูงแล้วนะแต่อุปนิสัยท่านเป็นอย่างนั้นเฉยๆอ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดังที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ อุปนิสัยเคยเป็นนักเลงก็จะไปหาฆ่าคนไปอย่างนั้นเลย นิสัยเป็นแบบชีเปลือย หรือเป็นบ้าแบบนั้นที่เราเห็นเมื่อกี้ เวลาทรงมรรคทรงผลก็เป็นชีเปลือยอย่างนั้นเด้อ ช่วงชีเปลือยที่มา บวชในพระพุทธศาสนา ต้องมีความละอายนู่น เห็นไหมล่ะในสมัยที่พระเจ้าโศกมหาราชนะ ชีเปลือยที่ทำนายพระเจ้าโศกมหาราชนะ พวกทหารก็ไปหามเข้าพระราชวังที่ เจ้านี้ก็ชีเปลือยนี่ก็นั่นแหละ ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่บ้านใจทองนั่นแหละนั่นแหละชีเปลือยละ เขาก็หาม สาธุการด้วยเพราะว่าเป็นผู้ที่ทำนายพระเจ้าโศกมหาราช วันนี้โอ้ก็ดูถูกที่ดูถูก ศาสนาพุทธที่ เราจะลงไปเยาะเย้ย นี่พวกสมณะโลนพวกนี้ก่อนนะ ทหารทหารทหารวางข้าพเจ้าซะก่อนวางอาตมาซะก่อน อาตมา จะเข้าไป หาเรื่องพวกสมณะโลนพวกนี้ก่อนใช่ไหมล่ะ ทหารก็วางลง จะชีเปลือยใช่ไหมล่ะ ที่ไปเยาะเย้ยถากถางพระ ว่าไม่มีประโยชน์ใดๆโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองไม่เห็นว่ามีอะไรดีขึ้นมาสู้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำนองนี้เลย เดินตรงๆเข้าไปที่ เพราะว่า ไม่มีความละอายนี่ไม่ใช่มนุษย์นี่ผู้ที่ไม่มีความละอายก็คือไม่ใช่มนุษย์ พอเข้าไปแล้วก็ไป เทศโปรดครูบาอาจารย์ที่เทศโปรดพระที่แต่ทราบไหมว่าพระ กลุ่มนั้นเป็นพระอริยบุคคล ท่านก็สอนเรื่องอายตนะที่ ชี้ไปชี้ไปก็ชี้ไป <laughs> ลงอวัยวะชี้ส่วนล่างที่นี่อะไรนี่ อันนี้อะไรนี่ตานี่อะไรนี่หูนี่อะไรนี่ปากนี่ก็ไล่ไปที่ นี่ไล่นี่ ไอ้ผลอะไรก็ชี้ไปที่ตรง จุดสำคัญที่ เปลือยกายนี่เมื่อมองเห็นก็เหมือนที่เราผ่านมาอย่างนั้นแหละนี่อะไร เห็นไหมล่ะ หมุนเวียนอยู่อย่างนั้นหลายครั้ง เอาไปมาเริ่มมีสติที่เริ่มมีสติก็ชี้อีกที่ ก็ท่านสอนนี่เห็นไหมพระนั้นเป็นพระอรหันต์นี่ท่านสอนนี่เห็นไหมล่ะ พอชี้ปั๊บตอนนี้เกิดความละอายนี่ใช้มือทั้งสองข้างปิด ซ้ายปิดขวาด้วยความละอายพระท่านรู้ ท่านก็เลยโยนผ้าอาบน้ำฝนให้ ชีเปลือยก็เลยนุ่งผ้านั้นเล ชีเปลือยเริ่มมีความละอายเห็นอาเทนธรรมพระท่านก็ เทศต่อ เรื่องอายตนะสอนต่อ ผลสุดท้ายก็บรรลุมรรคผล และไม่กลับออกจากวัดนั้นอีกพวกทหารคอยนานก็เลยกลับไป ทูลพระเจ้าอโศกมหาราช ตามความเป็นจริงว่าแบบนี้แบบนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ก็นิ่งเฉยนะ แต่พูดถึงในตำรา เห็นไหมล่ะ ผู้ที่ไม่มีความละอายนี่ ถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไหม พระเราไม่มีความละอาย ถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไหม แต่เป็นพระเป็นสมณะแท้ต้องละอายต่อบาปอกุศลที่จะเกิดขึ้น ละอายไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆนี่คือพระนี่คือสมณะ จะค้านกันยังไงอ่ะแล้วจะอะไรมาสอนกันล่ะ ที่ด่าปู่ที่หาเรื่องหลวงปู่นี่ที่ท่านมาหาเรื่องนี้ผมผิดพระวินัยข้อไหนท่านมาหา ผมพูดตามวินัยเนี่ย รู้อย่างนี้ผมก็สอนอย่างนี้ ผมไม่ได้สอนผิดเพี้ยนจากพระธรรมพระวินัยนี่ หรือจะอะไรมาสอนกัน ผมไม่เคย แนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้นอกธรรมนอกวินัย ไม่ได้สอนให้ทำลายหลักธรรมหลักวินัย แม้แต่เล็กๆน้อยหรืออากัปกิริยาของพระของสมณะ โทรศัพท์โทรแก๊ปผมก็ไม่ได้เคยได้แนบหูใช้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นเป็นตัวอย่างที่เลวๆจำๆผมไม่เคยทำ และผมก็ไม่ใช้ด้วย พี่นาวนะ ผมพูดชอบไหมล่ะ วาจาผมชอบไหมล่ะ แล้วจะบอกว่าเป็นวาจาไม่ชอบอีก พระเจ้าตรัสยังไงผมก็เอาอย่างนั้นตามนั้นตามนั้นตามนั้น ก็บอกว่าผมผิด ไม่ได้เรียนไม่มาหาประเทศทำไมว่าเห็นไหมล่ะ เป็นการช่วยพระพุทธศาสนาสมควรไหมล่ะ ผมเทศออกจากธรรมจากวินัยไหมล่ะ ทำไมต้องมีทิฏฐิมานะ ผมไม่ได้เทศเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอนี่ ผมเทศเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าท่านมหาเป็นพระแท้ ที่ด่าผมนั่น ท่านเรียนมากๆท่านน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพุทธศาสนา เอาหลักธรรมหลักวินัยออกไปเผยแผ่ แล้วก็ทำตามนั้นเป็นตัวอย่างให้กับพุทธศาสนา นี่พระพุทธเจ้ามันจะอย่างนี้ศีล ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ในการเรียนในพระไตรปิฎก ได้ศึกษาดีแล้วอย่างนี้อย่างนี้ก็มาสอนที่ เวลาผมพูดอย่างนี้ ผมกลับเป็นผู้ผิด หรือท่านมหาว่าไง ผมไม่เคยก้าวร้าวหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ แต่ผมตำหนิ ผู้ที่ทำลายศาสนาเหมือนที่แย้มอย่างนั้นที่เป็นปริญญาเก้าประโยคเป็นเจ้าคณะภาค ผมตำหนิทำตามวินัยนี่ผิดได้หรือพ่ออาจารย์ หรือหมู่คณะบ้างไง ผมไม่ได้ตำหนินอกธรรมนอกวินัยนี่ จะพากันมีทิฏฐิมานะที่ ถ้าไม่มีทิฏฐิมานะสอนตัวเองให้เป็นพระเป็นสมณะก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ต่างฝ่ายก็เคารพพระพุทธเจ้า อยู่ตามธรรมตามวินัยเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์